ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูพระของหลวงพ่อกวยอีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพิมพ์โบราณนะครับแล้วก็หายากมากนะครับ เนี่ยพบเจอประมาณหลักสิบนะครับหลักสิบองค์นะครับซึ่งค่อนข้างจะหาได้ยากนะครับ นี่ฮะ เขาเรียกพิมพ์นักเลงโตนะครับ นี่ฮะผมก็ได้องค์แรกนะครับนี่คือองค์แรกของผมนะครับ พิมพ์นักเลงโตสังเกตซุ้มนะครับ ซุ้มจะโยมาทางนี้นิดๆนะครับสังเกตดูนะครับเหมือนกอไก่นะครับเนี่ยโยมาฝั่งทางนี้นะครับ เนี่ยซุ้ม นี่องค์นี้จะเป็นเนื้อดินนะครับออกดินสีดำหน่อยๆนะครับ เนี่ยสังเกตพิมพ์นะครับ ถ้านั่งทำไมถึงเรียกพิมพ์นักเลงโตนะครับ องค์จะค่อนข้างจะใหญ่พอสมควรนะครับเดี๋ยวผมวัดขนาดให้ดูนะครับ นี่ฮะขนาดจะอยู่ ประมาณ3เซนนิดๆนะครับนี่สังเกตดูนะครับเนี่ย ประมาณ3เซนหน่อยๆสูงนะครับ สูง เนี่ยอยู่ประมาณ4เซนเนี่ย4เซนนิดๆเหมือนกันนะครับนี่ฮะ นี่ ทำไมถึงเรียกพิมพ์นักเลงโตน่าจะอยู่ที่ลักษณะขององค์พระนะครับ เนี่ยท่านั่งขององค์พระจะ มือแขนสองข้างจะกางออกนะครับ องค์นี้ดูง่ายนะครับนี่ฮะ นี่จะมี เคลื่อนนะครับบล็อกจะเคลื่อนนะครับองค์นี้นะบริเวณแขนเนี่ย จะมีส่วนใหญ่พิมพ์นี้นะจะมีบล็อกเคลื่อนนะครับนี่ฮะสังเกตบริเวณในซอกแขนนะจะมีรอยเคลื่อน เนี่ยรอยขยื่นนะครับบริเวณคางบริเวณใบหน้าอย่างนี้นะฮะ เนี่ยหัวเข่าอย่างนี้นะครับเนี่ยฐาน จะมีรอยเคลื่อนนะครับ นี่ สังเกตดูนะครับ แล้วฐานตรงนี้นะครับจะเป็นผมเห็นมีทุกองค์นะ จะมี นี่ขอบตั้งๆบริเวณนี้ฮะนี่ฮะ เนี่ยฐานชั้นแรกอย่างนี้นะฮะ เนี่ยจะมีรอยขอบตั้งนะครับมีรอย เนี่ยขยื่นนะครับเนี่ย ความเก่านะครับ มีมวลสารอยู่ในเนื้อพระนะครับพิมพ์นี้นะครับ ส่องดูนะครับจะเห็นมวลสารจะมีเหมือนเศษ นี่ฮะเนี่ยองค์นี้จะด้านหลังจะมีรอยนิ้วมือ ของผู้กดนะครับบางองค์นะครับบางองค์ก็จะเป็นรอยปาดนะครับเนี่ยรอยปาด บางองค์ก็จะมีรอยนิ้วมือนะครับเป็นธรรมชาตินะครับ นี่ฮะองค์นี้ก็มีรอย นี่ฮะ รอยตัดขอบเรียบร้อยนะครับ ความเก่านะครับเนื้อต้องเก่านะครับเป็นพระยุคแรกๆของหลวงพ่อกวยนะครับนี่ฮะ สังเกตพิมพ์นะครับองค์นี้ถ้าติดชัดจะมองเห็นใบหูนะครับนี่ฮะ พระเกศนะครับจะไม่ถึงซุ้มนะครับเกือบถึงซุ้มนะครับแต่ไม่ถึงซุ้มนะครับนี่ฮะ เนี่ยดู ฐานนะครับ นี่ชั้นแรกชั้นล่างนี้จะใหญ่นะครับชั้นกลางจะเล็กนะครับชั้นที่สองก็จะ ใหญ่กว่าชั้นที่สามจะใหญ่กว่าชั้นที่สองนะครับสังเกตดูนะครับ หัวเข่าจะเชิดขึ้นอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้หัวเข่าฝั่งนี้นะครับ เนี่ยจะเชิดขึ้นมาอย่างนี้แต่ฝั่งนี้จะเชิดมากกว่านะครับนี่สังเกตดูนะฝั่งนี้จะเชิดขึ้นมากกว่านะครับ นี่ เนื้อต้องเก่าได้อายุนะครับ เป็นพิมพ์นักเลงโตนะครับค่อนข้างจะหายากนะครับ หายากมากนะครับ ในวงการเห็นเขาเจอกันประมาณหลักสิบนะครับ นี่ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับที่ เป็นองค์แรกของผมนะครับส่วนใหญ่ผมก็เอาในหนังสือให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เพราะในหนังสือเขาก็ เห็นบอกว่ามีเจอกันประมาณหลักสิบองค์นะครับ เดี๋ยวผมลองเอาไปเทียบในหนังสือให้ทุกท่านได้ดูนะครับ เนี่ย พิมพ์นักเลงโตนะครับเดี๋ยวผมเทียบในหนังสือทุกท่านได้ดูนะครับ ครับเดี๋ยวเทียบในหนังสือทุกท่านได้ดูนะครับ เนี่ยพิมพ์นักเลงโตนะครับ เดี๋ยวดูองค์นี้ก่อนนะครับนี่ฮะ นี่ดูท่านนั่งนะครับ นี่ตรงนี้จะมีแขนขยื่นเหมือนกันนะครับนี่ บริเวณซอกแขนนะครับจะมีขยื่นเหมือนกันนะครับ นี่สังเกตดูนะครับฐาน ส่วนใหญ่นะครับพิมพ์นี้ฐานนี่ฮะ มุมนี้นะครับมุมนี้ เนี่ยจะมีขยื่นออกมาอย่างเงี้ยเนื้อจะออกมา อย่างนี้หน่อยๆนะครับ อยู่ที่พิมพ์นะครับ นี่ องค์นี้นะครับนี่ฮะดูพระเกศนะครับ พระเกศจะไม่ถึงซุ้มนะครับเกือบถึงซุ้มนะครับแต่ยังไม่ถึงนะครับเนี่ย สังเกตดูท่านั่งนะครับแขนจะกางออกเนี่ยนะครับ นี่เทียบให้ดูทีละองค์นะครับ นี่องค์นี้เป็นเนื้อผง น้ำมันนะครับนี่ฮะ ให้สังเกตดูขอบเนี่ย มันจะมีขอบตั้งนะครับเนี่ยขอบที่ฐานนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นทุกองค์นะครับเนี่ยจะมีเนื้อปิ้น เนื้อตั้งขึ้นมาแล้วก็จะมีเดี๋ยวดูอีกองค์หนึ่งนะครับ นี่ฮะเนี่ยท่านจะเห็นนะครับนี่ฮะ นี่จะมีขอบ นี่นะครับ สังเกตดูนะครับตามขอบนี่ฮะ เนี่ยจะมีขอบตั้งขึ้นมานะครับ นี่ให้ดูท่านดูอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ฮะ ในหนังสือก็มีลงอยู่แค่3องค์4องค์นะครับ นี่ครับจะเห็นเกศนะครับมันนี่นะครับ ใบหูนะครับ นี่ฮะในหนังสือนะครับพระสมเด็จพิมพ์นักเลงโตนะครับนี่ฮะพบเจอไม่เกิน10องค์นะครับนี่ก็เขียนระบุไว้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวมาดูอีกองค์นี้นะครับนี่ฮะ นี่บริเวณแขนสังเกตดูนะครับนี่จะมีรอยเขยื้อนนะครับนี่ฮะ นี่ บริเวณใบหน้าก็จะมีรอยเขยื้อนนะครับ นี่บล็อกนี้นะครับ จะเห็นรอยเขยื้อนนะครับบางองค์นะครับ เดี๋ยวมาดูองค์สีดำนะครับ นี่องค์สีดำนะนี่ เราจะมองเห็นรอยเขยื้อนนะครับ เนี่ย นี่บริเวณคางนี่อีกนะครับนี่จะมีรอยเขยื้อนนะครับ บางทีเวลากดลงไปเวลาจะเอาพระขึ้น จะมีการเขยื้อนนะครับ นี่ฮะ นี่ก็จะมีการ กดและเขยื้อนเกินนะครับนี่บริเวณนี้ บางองค์ก็จะมีเนื้อเกินออกมาเป็นเนื้อล้นๆออกมาอย่างนี้นะครับ นี่ฐานบริเวณนี้นะครับนี่ฮะ นี่ บางองค์จะมีขอบนี่ฮะส่วนทุกองค์นะครับจะมองเห็นขอบตั้งไม่มากก็น้อยนะครับทั้งบนทั้งล่างนะครับ นี่ดูองค์นี้นะครับนี่ฮะนี่จะมองเห็นขอบตั้งอย่างนี้นะฮะ เนี่ย เดี๋ยวมาดูอีกองค์หนึ่ง นี่ฮะ นี่นะฮะ นี่มีขอบ นี่องค์จริงนะครับให้ดูองค์จริง นี่ฮะจะมองเห็นนะครับขอบตั้งนะครับเนี่ย นี่ รอยเขยื้อนเดี๋ยวให้ทุกท่านดูรอยเขยื้อน บริเวณข้อแขนแล้วก็ นี่ใบหน้าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เนี่ย ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เอามาลงให้ท่านดูนะครับเป็นการศึกษานะครับ เผื่อทุกท่านเผื่อท่านใดไปเจอนะครับพระสมเด็จพิมพ์นักเลงโตนะครับ ท่านจะได้รู้ว่านี่คือพระของหลวงพ่อกวยนะครับซึ่งหายากมากนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหากท่านชื่นชอบนะครับฝากทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ